จิตของพวกเราเมื่อออกจากร่างกายนี่มันก็ล่องลอยไปหาภาชนะใหม่ตามแต่ความหลงยึด เรายึดความคิดปรุงแต่งในฝ่ายสุขมันก็ไปเกิดในสุคติ เราหลงยึดความคิดปรุงแต่งในฝ่ายทุกข์มันก็ไปเกิดในทุกขติ เล่นอยู่กับการปรุงแต่ง ติดอยู่ในการปรุงแต่งออกจากการปรุงแต่งไม่เป็น เรียกว่าอวิชชาความไม่รู้ มันครองหัวใจสัตว์โลกทุกดวงเลย ผู้ที่ไม่มีอวิชชาครองหัวใจแล้วก็คือผู้ที่บรรลุธรรมแล้ว ได้ประจักษ์เต็มหัวใจว่าจิตดวงนี้ไม่เกิดแล้วล้านเปอร์เซ็นต์ เห็นอยู่ตลอดเวลาว่าจิตไม่เกิด เห็นว่าโลกใบนี้เป็นอนัตตา เห็นขันธ์ห้าเนี่ยเป็นอนัตตา กายนี้ใจนี้รูปธรรมนามธรรมเนี่ยเป็นอนัตตาไม่มีตัวไม่มีตน เห็นความคิดนึกอารมณ์ไม่มีตัวตน หมดสิ้นสงสัยโดยสิ้นเชิง นี่คือลักษณะของผู้ที่บรรลุธรรมแบบสมบูรณ์ มีองค์ปัญญาที่บริบูรณ์ หมดสิ้นสงสัยไม่มีคำถาม ไม่มีสิ่งใดที่ต้องแสวงหาอีกแล้วเรียกว่าจบกิจ ถ้ายังคงสงสัยอยู่ก็แสดงว่ายังไม่จบยังทุกข์อยู่ ยังแบกอะไรบางอย่างอยู่ยังยึดอะไรบางอย่างอยู่ ยังอาฆาตมาตร้ายกันและกันอยู่ ผู้ที่เขาถึงแล้วเนี่ยเขาไม่มีอะไรต้องทำแล้วเขาไม่ส่งจิตออกนอก ท่านตื่นรู้อยู่ภายในไม่มีอะไรต้องทำ ท่านเห็นธรรมชาติทั้งหลายบริสุทธิ์ไปหมด ท่านไม่แบ่งแยกว่าเป็นคนดีคนชั่วคนถูกคนผิด ไม่แบ่งแยกว่ามีกุศลอกุศลดีถูกอะไรมัน ท่านไม่ได้แบ่งแยกหรอกจิตของท่านมันมันพ้นไปจากสมมุติหมดแล้วมันเป็นวิมุตติเต็มหัวใจอยู่ตลอดเวลา